ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านอาตมาภาพสามเณรจตุรนต์แซ่โซ้งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อาตมาภาพเป็นชนเผ่าม้งในจังหวัดน่าน ที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนวัดป่าแม่จริมโสภิตารามแห่งนี้ก็เพราะว่าฐานะทางครอบครัวของอาตมาภาพมีความยากจนอาตมาภาพจึงได้มาศึกษาเพื่อนำเอาความรู้นำมาพัฒนาชีวิตและครอบครัวให้ดีขึ้น สิ่งที่ ได้รับและก็ได้เรียนรู้จากที่นี่ก็คือทางด้านทางธรรมอาตมาภาพได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันข้อวัดปฏิบัติแบบวัดป่ากรรมฐานได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาและบาลีทางโลกอาตมาภาพได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ความรู้ทางด้านวิชาการต่างๆสิ่งที่ได้รับ และนำไปเป็นคติธรรมในชีวิตประจำวัน ที่ว่า จงอย่าดูถูกปัญหาที่เล็กน้อยเพราะอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่และแก้ยาก ความฝันของอาตมาภาพก็คือ อยากจะได้เรียนต่อระดับอุดมศึกษาสิ่งที่ได้รับ ในครั้งนี้จากคณะครูบาอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ ที่ท่านคอย หล่อหลอมและก็อบรมสั่งสอนตัวอาตมาภาพทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม สิ่งที่เป็นจุดด้อยที่ข้าพเจ้ามองเห็นก็คือ อาคารเรียน เนื่องจากไม่เพียงพอต่อการ รับรองสามเณรที่เข้ามาเรียนใหม่ในแต่ละปีเพราะว่ามีจำนวนนักเรียนที่มากขึ้น ห้องพยาบาลเนื่องจากยังขาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำมาดูแลสามเณรและพระภิกษุผู้อาพาธ สุดท้ายนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพร และขออนุโมทนาบุญคุณโยมที่ได้มาเข้าร่วมงานกฐินได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับสามเณรก็ขออนุโมทนาบุญให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายทั้งปวงทนุบำรุงพระพุทธศาสนากลางป่ากลางดอยให้คงอยู่สืบไปสาธุเจริญพร